สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดของวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกที่เคยมารับชมนะคะ แล้วก็พี่ๆสมาชิกที่มาใหม่นะคะ ก็ขอบคุณที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ หลุดนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะแนวทางตัวเลขนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไป พี่ๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทาง ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตาม สำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มารับชมนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ โชคดีกันทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ในสูตรที่น้องแอดให้ไปในตารางวันนี้นะคะ น้องแอดให้เด่นไปที่ เก้า แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็ สอง นะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ น้องแอดให้ เก้า แล้วก็ แปด นะคะ พี่ๆลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าชื่นชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ เด่นที่ แปด แล้วก็ เก้า นะคะสำหรับลาวในงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ด้วยเนาะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะนะ ถ้าในวันนี้น้องแอดคำนวณสูตรออกมาได้ตัวนี้นะคะพี่ๆ คำนวณไปตามสูตรนะคะ สูตรให้มายังไงน้องเอสก็ตามสูตรเลยนะคะพี่ๆเนาะ ถ้าท่านใดไม่ชอบแปดก็เอาเก้านะคะ ไม่งั้นก็ลองจับคู่จับวินในตารางได้นะคะ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้ก็แล้วกันนะคะ พี่ๆสมาชิกจะได้มีโชคลาภกัน ไม่แน่นะคะ แปด แปดกับเก้านะคะวันนี้เดี๋ยวตัวที่ชอบนะคะ น้องแอดจะเน้นให้นะคะ เป็นตัวเน้นนะคะ เป็นตัวที่น้องแอดชอบแล้วจับวินกันนะคะ ในสูตรนี้ ตัวที่ชอบคู่แรกนะคะ ก็จะเป็น แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดเจ็ด แปดสี่ แล้วก็ แปดศูนย์ สำหรับในสูตรนี้นะคะ ตัวที่เน้นก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ แปดเก้า นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ น้องแอดก็แนะนำบ้านถุงเงินนะคะ เข้าไปสอบถามดูได้นะคะ น้องแอดวางใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆเนาะลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เพื่อเฮงเพื่อปังกับบ้านถุงเงินนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ